เก้า กรกฎาคมป.ปลามาขายเหรียญ เหรียญเด็ดๆในคลิปนี้พระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรเกือบตรงพระเศียรเกือบสลับรีบจองของมีน้อย สวัสดี เอ ฟ ซี หรือว่าแฟนๆรายการช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายออกฮะ คลิปนี้ เป็นวันที่ เก้า กรกฎาคมป.ปลามาขายเหรียญเป็น อี พี ที่ สามสิบหก หลังจากเมื่อวานนี้รู้สึกประมาณตอนค่ำๆป.ปลาเผยแพร่คลิป อี พี ที่ สามสิบห้า ป.ปลามาขายเหรียญ อืมก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆ หลายท่านเลยครับเมื่อวานนี้ป.ปลาก็ถือว่าค่ำแล้วก็เลยลองลองอ่าโพสต์คลิปออกไป ก็ บางเหรียญก็ มีแฟนๆรายการไลน์เข้ามาจองกันปุ๊บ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 น้องแอดมินบอกว่าไม่พอไม่พอกับความต้องการก็มีบางเหรียญบางชนิดนะเพราะมันได้เข้ามาน้อยท่านผู้ชมได้เข้ามาน้อยนะฮะโดยหลักๆเหรียญสวยๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะจะไม่ค่อยมีฮะป.ปลาก็เลยบางชนิดราคาป.ปลาได้นำตัวอย่างออกไปที่ป.ปลาเก็บไว้นะฮะ วันนี้ป.ปลาก็เอาออกมาช่วยอีกนะก็ลองดูนะฮะ ก็เดี๋ยวเรา เราดูตามตามรูปรูปแบบเหรียญที่ป.ปลาวางไว้เนาะแต่ขอบนอกเนี่ยป.ปลาจะยังไม่พูดถึงนะ มองตาเปล่าออกไหมก็คือป.ปลาเนี่ยก็จำหน่ายขายในคลิปนี้เหมือนกันแต่ป.ปลาจะ มา แบ่งปันเหรียญหลักๆกันก่อนขายเหรียญหลักๆกันก่อนเนาะซึ่งป.ปลาก็ไม่ค่อยจะได้มาทำคลิปจำหน่ายขายกันสักเท่าไหร่ ประมาณนั้นก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยท่านผู้ชมฮะ เหรียญหลักๆที่วางอยู่ ทางด้านกลางท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่เกิดจากการปั๊มผิดพลาด ในขบวนการผลิตประมาณนั้นนะฮะก็คือเป็นรูปแบบพระเศียรเอียง ท่านผู้ชมฮะแล้วก็มามีพระเศียรเกือบสลับแล้วก็พระเศียรเกือบตรง แล้วก็พระเศียรขวางพระเศียรตรงนั้นมีครับท่านผู้ชมแต่ว่าเก็บไว้เป็นตัวอย่างก่อนเนาะป.ปลายังยังอ่ายังไม่ขายนะฮะ ยังไม่แบ่งปันเนาะว่ามีไม่เยอะหายากท่านผู้ชมฮะหายาก ป.ปลาเคยเอาทำคลิปให้ดูแล้วเนาะท่านผู้ชมฮะเรามาพูดถึงเหรียญที่ป.ปลาจะจำหน่ายในคลิปนี้เลยเนาะใครที่ดูจบก็สามารถไลน์เข้ามานะฮะเพราะว่าก็มีไม่เยอะนะก็มีไม่เยอะ ป.ปลาไม่รู้ว่าจะมีนักสะสมชอบเล่นหากันหรือเปล่าก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับ ปั๊มผิดพลาดน้อยผิดพลาดมากเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะอ่ะทั้งสองแถวนี้ฮะทั้งสองแถวด้านบนนะฮะเป็น พระเศียรเอียงฮะในรูปแบบพระเศียรเอียง ลง แล้วก็เอียงขึ้น พอเข้าใจไหมฮะเอียงลงกับเอียงขึ้นไงเดี๋ยวป.ปลาบรรยายให้ฟังแล้วก็พูดถึงทางด้านราคากันเลยเนาะ อืมท่านผู้ชมฮะนี่คือรูปแบบพระเศียรเอียง เอียงลงนะฮะถ้าเรานับจากดวงนี้แล้วเนี่ยถ้าพระเศียรตรงแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเอียงลงดูนะฮะ เหรียญนี้เป็นพระเศียรเอียงเอียงไม่มากท่านผู้ชมแต่ราคาก็ไม่สูงนะฮะปอปาก็รับมาไม่แพงเท่าไหร่ เอียงในรูปแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ เอียงรูปแบบนี้นะฮะ อันนี้เรียกว่าเอียงลงฮะ โอเคนะฮะเอียงลงจบแล้วนะฮะตรงด้านบนนะฮะเดี๋ยวปอปาพูดถึงราคาพร้อมกันเอียงลงแล้วก็เอียงขึ้นเนี่ยปอปาขายจำหน่ายขายในราคาเดียวกันนะฮะ โอเคท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูรูปแบบเอียงเช่นเดียวกันแต่เอียงคนละทิศละทางเนาะ ดูว่าท่านผู้ชม อันนี้เอียงขึ้นนะฮะ เอียงขึ้น ก็คือ ทั้งเอียงเอียงขึ้นเอียงลงเนี่ยทั้งสองแถวนี้นะฮะปอปาจำหน่ายขายออกในราคาเหรียญละอืมสัก เอาสี่สิบบาทนะท่านผู้ชมนะ ขอสักสี่สิบบาทแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าก็เป็นเหรียญที่หาไม่ง่ายนักสักเท่าไหร่นะฮะ ไม่ง่ายนักสักเท่าไหร่ปอปาก็พยายามจะทำให้มีชื่อเสียงในวงการนักสะสมแต่ปอปาจะทำได้หรือเปล่าก็มาดูกันเนาะเป็นครั้งแรกที่ปอปาจัดโซนของการปั๊มผิดพลาดมานำเสนอขายโอเคนะฮะเหรียญละสี่สิบบาทถ้าเอียงขึ้นเอียงลงสำหรับเหรียญขนาดหนึ่งบาทหมุนเวียน ขนาดเล็กโอเคเนาะต่อมาท่านผู้ชมต่อมาต่อมาเป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินเหรียญนี้ปอปาจัดอยู่ในโซนของเหรียญ โบราณแล้วนะฮะ ปอปาเคยบอกว่าเหรียญโบราณนั้นปอปารับปั๊มผิดพลาดแพงกว่าเหรียญ หมุนเวียนเล็กน้อยนะฮะ นี่คือหนึ่งบาทตราแผ่นดินท่านผู้ชม ปกติก็เป็นพระเศียรสลับใช่ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองหมุนดูว่าปั๊มผิดพลาดขนาดไหน ท่านผู้ชมฮะนี่คือรูปแบบพระเศียรเอียงนะแต่เอียงไม่มากเช่นเดียวกันนะฮะเอียงไม่มากเช่นเดียวกัน อ่ะ ประมาณนี้นะฮะมีอยู่สามเหรียญประปาขายออกเหรียญละห้าสิบบาทนะฮะขณะที่ด้านบนเป็นเหรียญหมุนเวียนอยู่ประปาขายออกสี่สิบบาท เรื่องราคาอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะคลิปนี้เอาตรงนี้ก่อนด้านบนสี่สิบบาทเอียงขึ้นเอียงลงอันนี้เอียงลงมีอยู่สามเหรียญตราแผ่นดินฮะหนึ่งบาทตราแผ่นดินประปาขอเหรียญละห้าสิบบาทนะฮะต่อมาฮะต่อมาอันนี้เป็นพระเศียร รู้สึกจะ เอียงเอียงมากพอสมควรก็ยังไม่ถึงขวางนะฮะหรือเราจะเรียกกันว่าเหรียญพระเศียรเกือบขวางก็ประมาณนั้นได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะ เดี๋ยวเรามาดู นี่ท่านผู้ชม ก็ไม่ถึงเกือบขวางนะปอปาตั้งให้ระดับนี้แล้วกันนะเหรียญนี้ก็ถ้าเป็นขวางเนี่ยปอปาขายออกเหรียญละสี่ร้อยเกือบขวางเนี่ย อ่าประมาณนี้เนาะ ภาพของจริงนะท่านผู้ชม ภาพของจริงนะฮะดูกันนะฮะอ่ะลองลองหมุนดูอยู่ในรูปแบบนี้ท่านผู้ชม มีอยู่สองเหรียญฮะเกือบจะขวางนะแต่ไม่ถึงขวางเอาง่ายๆว่าไม่ถึงขวางดีกว่าพูดง่ายๆเนาะเหรียญนี้ปอปาขายออกเหรียญละสองร้อยนะฮะมีอยู่สองเหรียญนะฮะเหรียญละสองร้อยถ้าเป็นขวางเลยก็ อืมเหรียญละสี่ร้อยฮะอย่างเช่นเหรียญนี้ท่านผู้ชมนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะฮะยี่สิบห้าสตางค์ของ พ่อหลวงรัชกาลที่สิบของเราประมาณนั้นนะฮะ อ่ะเราตั้งด้านก้อยขึ้นนะฮะแนะนำให้ตั้งด้านก้อยขึ้นนะฮะสำหรับใครที่จะดูเหรียญปั๊มผิดพลาดในรูปแบบพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะฮะ เอาลองลองหมุนดูนะฮะ ตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุน ท่านผู้ชมฮะนี่คือรูปแบบ พระเศียรขวางนะฮะ เหรียญนี้ ใครอยากได้ฮะป.ปลา จำหน่ายขายออกในราคาเหรียญละสี่ร้อยบาทฮะสำหรับพระเศียร ขวางโอเคนะฮะสำหรับเหรียญหมุนเวียนนะฮะถ้าเป็นเหรียญโบราณนี้ก็ป.ปลาก็ซื้อแพงกว่านี้แล้วก็ขายแพงกว่านี้ประมาณนั้นนะฮะนี่ป.ปลาตั้งมาเองนะฮะป.ปลาตั้งขึ้นมาเองเพื่อให้มีความสนุกสนานในการซื้อขายเหรียญประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะต่อมาท่านผู้ชม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เช่นเดียวกัน ยี่สิบห้าสตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดประมาณนั้นนะฮะของรัชกาลที่สิบของเราตั้งด้านก้อยขึ้นนะท่านผู้ชม แล้วก็หมุน ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ เป็นเหรียญเกือบตรงฮะ เหรียญนี้ป.ปลา จำหน่ายขายออกในราคาเหรียญละ ห้าร้อยบาทฮะ ห้าร้อยบาทถ้าเป็นตรงเลยก็อาจจะถึง ปัจจุบันวันนี้น่าจะโดน หกเจ็ดร้อย ท่านผู้ชมแต่นี้เกือบตรงนะฮะเกือบตรงเหรียญนี้ก็เกือบตรงฉะนั้นก็ป.ปลาขอสักเหรียญละห้าร้อยนะฮะยังไงก็ไลน์มาคุยกับน้องแอดมินเอานะฮะ หมุนฮะตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุน ท่านผู้ชมฮะนี่คือพระเศียรเกือบตรงนะฮะอ่ะประมาณนั้นนะฮะเกือบตรงไม่ถึงตรงนะฮะเหรียญนี้ป.ปลาจำหน่ายขายออกกัน ราวๆห้าร้อยบาทฮะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญสุดท้ายท่านผู้ชมนะดูเหรียญสุดท้าย ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสิบบาท ที่ระลึกกาญจนาภิเษกฮะซึ่งมียอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างจะ มากเลยท่านผู้ชม ราวๆสักหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าล้านเหรียญนะฮะก็เป็นบล็อก ที่ประเทศไทยแล้วก็เป็นบล็อกที่ผลิตจากอิตาลีประมาณนั้นนะฮะ แต่ป.ปลาจำไม่ได้ว่า บล็อกนอกหรือว่าบล็อกในผลิตมากกว่ากันเอาเป็นว่าผลิตออกมาสองบล็อกนะฮะมีบล็อก ที่โรงกษาปณ์ประเทศไทยแล้วก็ ประเทศอิตาลีในรูปแบบของเหรียญสิบบาทกาญจนานะฮะเขาจะเป็นรูปแบบของพระเศียร พระเศียรตรงนะท่านผู้ชมเขาจะแตกต่างจากเหรียญหมุนเวียนธรรมดานะฮะสำหรับเหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึกนั้นก็จะผลิตเป็นรูปแบบของพระเศียรตรงนะท่านผู้ชมอืมก็คงไม่ต้องดูตัวอย่างแล้วเนาะเอาเหรียญนี้เลยท่านผู้ชมฮะตั้งด้านก้อยขึ้นนะฮะ ปกติแล้วเป็นรูปแบบพระเศียรตรงฮะทางด้านหัวด้านก้อยนี่หันไปทิศทางเดียวกันแต่ท่านผู้ชมมาดูเหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้ เป็นพระเศียรเกือบตรงนะฮะถ้าตรงเลยเนี่ย ราคาจะสูงมากฮะราคาจะแรงแต่นี้เป็นรูปแบบของพระเศียรเกือบตรงเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้อ่ะ ปอปาคิดว่าแฟนรายการเนี่ยนักสะสมเหรียญเนี่ยมีข้อมูลติด ติดตัวกันเกือบทุกคนฮะอาจจะเก่งกว่าปอปาด้วยซ้ำสำหรับประสบการณ์นะฮะเรามาแชร์กันมาช่วยกันเหรียญนี้เป็นรูปแบบการปั๊มผิดพลาด พระเศียรเกือบตรงฮะ ท่านผู้ชมฮะถ้าขวางเนี่ย ปอปาจะขายออกห้าร้อยเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นเหรียญกาญจนาที่ <laughs> ค่อนข้างจะได้รับความนิยม กว่าเหรียญปกติธรรมดาที่มีการปั๊มผิดพลาด ถ้าขวางเนี่ยน่าจะอยู่ที่ห้าร้อยนะฮะ อาจจะสี่ห้าร้อยขึ้นอยู่กับเข้ามามามากมาน้อยสำหรับเหรียญจำนวนเหรียญนะฮะอันนี้ก็เป็นรูปแบบพระเศียร ผ่านขวางมาแล้วนะฮะก็คือเป็นพระเศียรเกือบตรงอ่ะปอปาจำหน่ายขายให้ในราคาเหรียญละห้าร้อยเช่นเดียวกันนะฮะให้อยู่ในรูปแบบของสองเหรียญนี้นะฮะอ่ะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนฮะเหรียญเล็กนี่เหรียญหมุนเวียนอ่ะปอปาขายออก เหรียญละห้าร้อยแล้วก็เป็นรูปแบบของ สิบบาทกาญจนาฮะสิบบาทกาญจนาพระเศียรเกือบตรงนะฮะ อ่ะรูปแบบนี้ อ่ะคล้ายๆว่าใกล้รูปแบบนี้ปอปาอ่ะขอเหรียญละห้าร้อยเช่นเดียวกันสองเหรียญนี้ห้าร้อยฮะถ้าเป็นพระเศียรขวางเหรียญนี้เหรียญละสี่ร้อยบาท โอเคนะฮะ หลังจากตรงนี้ก็เป็นเหรียญละสองร้อยเกือบขวางนะฮะแต่ไม่ถึงขวางท่านผู้ชม แล้วก็เป็นเหรียญพระเศียรเอียงลงหนึ่งบาท ตราแผ่นดินเหรียญนี้ก็ อืมปอปาขอเหรียญละแปดสิบบาทนะฮะปกติปอปาขายออกร้อยหนึ่งนะฮะ ปอปาคลิปนี้ขอแปดสิบบาท แล้วด้านบนสุดก็เป็นเหรียญหมุนเวียนที่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควร ปอปา เอียงรูปแบบนี้นะปอปาขอเหรียญละสี่สิบบาทสี่สิบบาทด้านบนแปดสิบบาทสามเหรียญนี้สองร้อย สองเหรียญนี้ แล้วก็ไหนท่านผู้ชมอ่ะพระเศียรขวางนะฮะพระเศียรขวางสี่ร้อย พระเศียรเกือบตรงห้าร้อยพระเศียรเกือบสลับ ห้าร้อยโอเคนะท่านผู้ชมใครที่ดูจบอยากได้ก็ไลน์เข้ามา เวลาเกือบหมดแล้วสำหรับคลิปนี้ปอปาจะทำสิบกว่านาทีต้นๆเท่านั้นเองสำหรับแต่ละคลิปนะฮะ อ่ะท่านผู้ชมเห็นกันแล้วเนาะโอเคนะฮะ สำหรับรูปแบบ การปั๊มผิดพลาดพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรเกือบตรงก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันละใครอยากได้ถ้าคิดว่าอยากเก็บไปสะสมหรือว่าเอาไปจำหน่ายขายต่อที่มีราคาสูงกว่านี้ก็ไลน์เข้ามานะฮะไลน์เข้ามาหาน้องแอดมินพูดคุยกับน้องแอดมินจบหน้าที่ตรงนี้จะเป็น หน้าที่ของน้องแอดมินต่อจากปอปานะฮะเพราะปอปาไม่ได้มานั่งคู่กับน้องแอดมินเพราะปอปาต้องมีงานหลักอื่นๆทำอีกฉะนั้นก็พยายามมอบความสามารถมอบประสบการณ์ให้กับน้องเข้าไป โอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะเผื่อใครอยากได้เนาะเป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดฮะ เป็นรายการที่ปะปา จะนำมาเป็นรายการสุดท้ายกันนอกจากอ่านอกจากเหรียญหลักๆที่ทำไปเมื่อกี้เนาะเหรียญหนึ่งบาทฮะเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดใครอยากได้ฮะเหรียญละหกบาท แล้วก็มาเป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็เหรียญละหกบาทเช่นเดียวกัน มีเหรียญรออามีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินท่านผู้ชม หนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยห้านะฮะก็เหรียญละหกบาทเช่นเดียวกัน ราคาก็พอจับต้องกันได้เนาะท่านผู้ชมฮะมีแมลงเยอะเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนโทษทีนะ อ่ะก็เป็นเหรียญห้าบาทกาญจนาภิเษกเหรียญนี้ปอปาย้ำเสมอฮะราคานี่ไม่ ไม่มีนักสะสมชอบเล่นหาเท่าไหร่ราคาถ้าผ่านใช้เนี่ยโอกาสที่ปอปาจะทำราคาลงค่อนข้างมีนะฮะ คือปอปาก็ต้อง เก็บข้อมูลมาตลอดอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็มาเหรียญห้าบาท เรือสุพรรณหงส์เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ อ่ะเราก็จำหน่ายขายออกเหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเองก็ ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็จะมีเหรียญสองบาทสีเงินหรือว่าสองบาทสีขาวฮะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบท่านผู้ชมนะเหรียญนี้ก็เหรียญละสิบบาทฮะช่วยๆกันเนาะแบ่งปันกันไปช่วยกันไปใครอยากได้นะฮะถือว่าราคาก็ยังไม่สูงนักนะฮะราคายังไม่สูงนักก็ท่านผู้ชมฮะมีเหรียญ มีอยู่ สองสาม เหรียญเองสำหรับเหรียญที่ระลึกชนิดราคาห้าบาทอ่าเนื้อนิกเกิลเนี่ยฮะ ก็ยังยังมีเข้ามาแต่ปะปายังไม่ทันได้จัดนะยังไม่ทันได้จัด ยังไม่จัดอันดับก็เลยนำเหรียญที่พบที่ที่ ที่ผู้ติดตามส่งมาเจ้าของเหรียญส่งมาอันไหนเยอะกว่าปะปาก็เอามาให้ดูก่อน ก็ลองดูนะแต่ราคาคงยังไม่ต้องพูดถึงกันแล้วล่ะ ก็เรารู้กันแล้วเนาะแล้วก็มามีเหรียญห้าบาทคุดตรงสภาพผิวดูดีน้ำเงายังสดใสอยู่ ตามนั้นเนาะเดี๋ยวว่าปาเปรียบเทียบให้ดูว่า ทำไมราคาถึงแตกต่างเล็กน้อยฮะอันนี้เป็นเหรียญที่ปาปารับเข้ามาก็คือผ่านใช้ปกติธรรมดานะฮะแต่เรามาดูเหรียญตรงนี้นะฮะ แตกต่างนะท่านผู้ชมแตกต่างนะฮะ ก็คือเหรียญนี้ราคาจะสูงกว่าเล็กน้อยเชื่อว่าแฟนรายการที่ติดตามช่องปาปาจะเริ่มรู้แล้วปาปาจะจะนำเหรียญที่ปาปาสะสมไว้นั้นนำออกมา แบ่งปันให้กับแฟนๆรายการนะฮะก็จะเป็นเหรียญที่ดูดีหน่อยสภาพสวยหน่อยแตกต่างจากเหรียญนี้นะฮะ นี่ก็ประมาณหกสิบบาทแต่เหรียญนี้ก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมฮะเราก็ยังมีอ่ะ ยังมีเหรียญอ่าเหรียญคุดเช่นเดียวกันแต่เป็นคุดเฉียงนะสภาพผิวเนี่ยดูดีเลยท่านผู้ชม ยังวิ่งวิ่งอยู่นะฮะก็มีทั้งปีพศยี่สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญ สภาพยังวิ่งวิ่งท่านผู้ชมก็ลองดูนะฮะเรื่องราคาก็ใกล้เคียงกันฮะใกล้เคียงกับปีนี้นะฮะใกล้เคียงกับคุดผ่า อันนี้คุดเฉียงฮะสภาพผิวดูดีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบก็มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะฮะ แล้วก็มามีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะสำหรับคุดเฉียงสองพศนี้สองปีนี้ อ่ะเอาง่ายว่าสภาพผิวดูดีนะฮะทั้งสาม ปีพศทั้งคุดผ่าแล้วก็คุดเฉียงใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะฮะ เหมาะสำหรับการเก็บสะสมนะฮะราคายังไม่ถึงร้อยนะท่านผู้ชมสภาพผิวอย่างนี้ปอปายังขายออกไม่ถึงร้อยเนาะก็ปอปาก็จะนำเหรียญของปอปานั้นมาช่วย <laughs> มาช่วยประคองให้มีเหรียญอ่าหลายๆหลายๆรูปแบบเนาะหลายรูปแบบมาดูกัน ท่านผู้ชมฮะ คลิปนี้ เวลาหมดหมดเวลาเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะเก้ากรกฎาคมปอปามาขายเหรียญเป็น อี พี ที่สามสิบหกแล้ว อี พี ที่สามสิบหกแล้วลิ้นรัวท่านผู้ชมลิ้นรัวสงสัยไม่ได้กินกาแฟฮะโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ดูคลิปนี้จบดู อี พี นี้จบสามารถไลน์เข้ามา พูดคุยเรื่องราคาเหรียญแล้วก็ติดต่อกับน้องเขานะฮะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมนะใครที่ชอบที่ชอบเหรียญพระเศียรเอียง พระเศียรเกือบตรงพระเศียรขวาง เรามีจำหน่ายในคลิปนี้รีบจองนะของมีน้อยโอเคเนาะสวัสดีครับ